กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้เฮียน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 บ่หยุดครับท่านผู้ชมเฮียนบ่หยุดเนาะผีแม่ฮันนี่ครับมาให้โชคต่อเนื่องครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566นี่ครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็มี FC มีโชคมีลาภกับน้องพุทโธหลายคนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ครับโค้งสุดท้ายครับ น้องพุทโธเพิ่นนั่งสมาธิว่าซั่นครับแม่นบ่ครับน้องพุทโธ
แม่นครับ
นั่งมื้อคืนนี่ครับท่านผู้ชมสดๆร้อนๆครับ นั่งไปที่ศาลแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากผีแม่ฮันนี่มาดึงขาบอกเลข เมื่อคืนนี่ย่ำโค้งสุดท้ายครับนั่งสมาธิ ครับ เห็นแม่ฮันนี่ที่บ่ครับท่านผู้ชม
ครับผมเห็นแม่ฮันนี่ครับ
โอ้น้องพุทโธเห็นแม่ฮันนี่ครับ โผล่หน้าออกมาจากศาลครับท่านผู้ชม โผล่หน้าโผล่มาหาน้องพุทโธเขียนเลขให้สามตัวเด็ดๆครับงวดวันที่16นี่ครับสิเป็นตัวไหนครับมารับชมรับฟังกับน้องพุทโธครับก็นั่งทาอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้อง
ครับ
ครับผมเนาะ
พุทโธสวัสดีค่ะ
ติดตามเป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม เว้าสู่ฟังหนะครับน้องพุทโธนั่งสมาธิที่บ่ครับ
ครับ
โอ้นั่งมือไหนครับนี่
ผมนั่งเมื่อคืนครับ
มื้อคืนเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาครับผมเว้าสู่ฟังหนะครับ น้องพุทโธนั่งไปไสแน่ครับ
ครับ ผมกะว่าจะนั่งสมาธิไปศาลแม่ฮันนี่ครับ
นั่งไปศาลแม่ฮันนี่
ครับ
ครับ
ผมนั่งเข้าไปกะบ่เห็นเพิ่นครับ
บ่เห็นเลย
ครับนั่งนานแล้วครับก็บ่เห็นครับ
ครับผม
ผมว่าจะถอดจิตออกไปล่ะครับ
ครับ
เพิ่นก็โผล่ออกมาจากศาลเลยครับ
โผล่ออกมาจากศาลเลยบ่
ครับ
โอ้ครับผม
แม่ฮันนี่เพิ่นออกมาจากศาลเลยครับ
ครับผม
เขียนเลขให้ผมทันทีเลยครับ
เขียนให้ทันทีเลย
ครับ
โอ้เพิ่นใส่ปากกาสีหยังเขียนน้องพุทโธ
สีแดงครับ
สีแดงเนาะ
ครับเลขแดงจึ่งคืงเลยครับ
ตอนที่แรกน้องพุทโธนั่งว่าสิถอดจิตออกมาแล้ว
ครับ
บ่เห็นเลยบ่ครับ
ครับไปเห็นเลยแต่แม่ฮันนี่เพิ่นโผล่ออกมาผมก็ตกใจครับ
โอ้ครับผม เนาะเพิ่นเขียนให้ตัวใดครับน้องพุทโธ
เพิ่นเขียนเลขให้กะตัวเก่าครับ905ครับ
905เลขสามตัวยังเป็นตัวเก่าเนาะ
ครับเลขสองตัวกับตัวเก่าครับ
ตัวไหนครับ
15ครับ
15ตัวเก่า
ครับ
ตัวเก่าก็เพิ่นที่มาเข้าฝันดึงขาบอกแน่เนาะ
ครับ ครับ ผมว่าเพิ่นน่าจะมาย้ำครับ
โอ้
ผมเพิ่นน่าจะย้านผมลืมครับ
โอ้ครับผมครับผมน้องพุทโธก็นั่งสมาธิไปขอลำเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับผมเห็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ผู้เฒ่ามากครับอัน ผู้เฒ่าเฝ้าศาลกับผู้หญิงอะเห็นบ่น้องพุทโธที่มาบอกเลขกันเห็นบ่
ก็บ่เห็นครับ
บ่เห็นเนาะ
ครับ
มีเจ้าที่เจ้าทางมาอยู่เฝ้าศาลเนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับเจ้าที่เจ้าทางเฝ้าศาล
เพิ่นมาบอกเลขน้องพุทโธบ่แม่นบ่ครับมื้อนั้นน่ะ
แม่ฮันนี่ ครับเพิ่นมาบอกเลขผมครับ
ครับเป็นตัวใดนอครับจำได้บ่ครับ
จำได้ครับ
ครับผม
759ครับ
759เนาะ
ครับ
ครับผม
39ครับเลขสองตัว
เลขสองตัว 39อันนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
เฝ้าศาลแม่ฮันนี่ตายายครับ FC เนาะ ส่วนเลขแม่ฮันนี่นี่เป็น905เนาะ
ครับ905ครับ
ครับกับ15ครับท่านผู้ชม เห็นหยังอีกอยู่บ่ครับนั่งสมาธิ
ผมก็บ่เห็นหยังล่ะครับแม่ฮันนี่เพิ่นก็โพกมาบอกเลข เพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมอย่าลืมเพิ่นว่า
โอ้อย่าลืมอย่าลืม
เพิ่นว่า เลขตัวนี้ล่ะสุดยอดแล้วเพิ่นว่า
สุดยอดแล้วโอ้แน่นอนครับท่านผู้ชม
ครับ
สุดยอดเลยเว้ากันซ้ำนี่บ่ครับ
ครับ
ได้เว้าหยังกันอีกบ่เพิ่นอยากหยังบ่
เพิ่นก็บอกอยากคือเก่าหั้นล่ะครับ
อยาก อิหยังล่ะครับ
เพิ่นก็ อยากได้ชุดสีทองครับ
โอ้อยากได้สุดสีทองแบบเก่าเนาะ
ครับ
อ่ะบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่คันถามีโชคมีลาภกับ FC ก็สิจัดให้ทันทีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไอ้แดงครับไอ้แดงกุมารทองเป็นยังไงครับกุมารทองของน้องพุทโธ ได้ไปหาเลขมาแล้วบ่สองตัว
ก็บ่ทันไปหาครับ
บ่ได้ไปหา
ครับ
โอ้ บนมีเลขสามตัวของไอ้แดงอยู่บ่ครับที่ไปติดตามมา วังส่งแรกๆกันมีบ่
ก็มีอยู่ครับ
อืมกุมารทองนี่ได้เลขสามตัวเนาะ
ครับ
ตัวใดน้องพุทโธจำได้บ่ครับ
ก็590ครับเลขกระแดง
เลขไอ้แดงนี่590
ครับ
เอามากับพระวัดป่าได้เนาะ
ครับ
ครับผมจำได้เราแอมจำได้ว่า590อยู่
ครับเอามากับพระวัดป่าเพิ่นไปหาไอ้แดงไปหามานานมากครับ
อืมครับผม
หลายมื้อกว่าจะได้ครับ
โอ้ครับผมก็สลับกันกับเลขแม่ฮันนี่น้อยเดียวเนาะ
ครับ
อืมครับก็ลองเอา ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับท่านผู้ชมเนาะตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก FC ครับท่านผู้ชมงวดวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโชคมีลาภกับน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วันที่16พฤษภาคมนี่ขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับน้องพุทโธครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้องพุทโธ
ผมกะว่ามีหยังเพิ่มเติมแล้วครับ
มีซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะน้องพุทโธขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเบาแอมเราทงนี่สิจดตัวเลขของน้องไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผีแม่ฮันนี่ครับผีแม่ฮันนี่มาเขียนเลขให้3ตัวแดงจึงคืงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ905 905ครับเลข2ตัวนี่15ครับท่านผู้ชมเนาะกะกลับหน้ากลับหลังเหรียญเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้590นี่เป็นกุมารทองครับ กุมารทองของน้องพุทโธครับไปเอามากับพระวัดป่าครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางครับ เป็นปู่ย่าตายายล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ มาห้องบอกเลขน้องพุทโธ759เลข2ตัวนี่39ครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นเลข3ชุดเนาะครับ FC เนาะเลข3ชุด ส่วนเลขที่พี่แม่ฮันนี่มาเขียนให้นี่905กับ15ครับ คาถามักชุดใดก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ งวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566นี่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องพุทโธครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ